เพราะถึงอย่างไรแล้วค่ะ เราก็ต้องดำเนินชีวิตเราอยู่แล้วในทุกๆวัน แค่ทำในทุกๆวันให้เป็นเป้าหมาย แค่ทำในทุกๆวันให้เป็นกิจวัตรประจำวัน ให้ทำทุกวันเป็นเหมือนกับเราได้อาบน้ำแปรงฟันแล้วออกไปทำในสิ่งที่เรารักในสิ่งที่เราปรารถนา หลายๆคนกลัวค่ะ หลายๆคนไม่กล้า หลายๆคนเป็นเช่นนั้น ส่วนตัวยาดาเองค่ะ เป็นทุกอย่างแล้ว เราได้รับมาทุกอย่างแล้ว <laughs> เราเป็นทุกอย่างแล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือการลงมือทำอย่างต่อเนื่อง การลงมือทำด้วย การลงมือเนาะ หลายๆคนเข้าใจอยู่แล้วการลงมือทำทำแบบไหน บางคนทำแล้วท้อ ถามส่วนตัวยาดาเป็นไหมเป็นค่ะ ทำแล้วเครียดเป็นไหมเป็นค่ะ ทำแล้วแบบ ไม่อยากทำอะไรเลย อยากอยู่เฉยๆ อยากนอนนิ่งๆ อยากเนี่ย เป็นมาหมดซะทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว แต่พอเรารู้ว่าโอ้ ก็แค่ทำอ่ะ ทุกคนเข้าใจไหม ก็แค่ทำอ่ะ ทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้ หลายๆคนค่ะ ทำยังไม่มากพอ ส่วนตัวยาเองเมื่อก่อนก็คือทำไม่มากพอ ไม่รู้ว่าจะต้องทำแบบไหน พอเรารู้แล้วก็ค่อยๆทำ ค่อยๆศึกษา คนเราความคิดไม่เหมือนกัน ความรู้ได้ไม่เหมือนกัน เรียนเท่ากัน เนี่ยแหละค่ะ หลายๆคนเป็นเช่นนั้น ยาดานะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากนะคะ ที่มาฟังเนาะ ยาดาเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ